สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมือใหม่ลงทุนหุ้น ช่องที่จะมาเล่าเจาะลึกหุ้นที่น่าสนใจ วันนี้จะพามาดูหุ้น Visa Inc. หรือชื่อย่อหุ้นตัว V ทำไมช่วงนี้หุ้นร่วงจัง น่าเก็บอยู่ไหม เดี๋ยวจะพามารู้จักเจาะลึกมาเริ่มกันครับ Visa Inc. หุ้น V คือบริษัทชั้นนำจากสหรัฐอเมริกา ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NYSE หรือ New York Stock Exchange เมื่อพูดถึงการชำระเงินดิจิทัล ไม่มีบริษัทใดที่จะมีอิทธิพลเหนือกว่าวีซ่าตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ และปฏิวัติการชำระเงินออนไลน์วีซ่าได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่มั่นคง และเติบโตได้อย่างยั่งยืนที่สุดในโลก โดยเครือข่ายการชำระเงินที่เข้าถึงได้กว่า 200 ประเทศ และกำลังขยายธุรกิจสู่สกุลเงินดิจิทัล Stablecoin และบล็อกเชน Visa ก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1958 โดย Bank of America หรือ BOA ในชื่อโปรแกรมบัตรเครดิต Bank America ซึ่งถือเป็นบัตรเครดิตบัตรแรกที่มีระบบเครดิตหมุนเวียน หรือ Revolving Credit โดยวิสัยทัศน์ของ D. Hock ผู้ก่อตั้งวีซ่าที่ต้องการสร้างระบบการแลกเปลี่ยนมูลค่าที่ดีที่สุดในโลก การพัฒนาที่สำคัญเกิดขึ้นในปี 1973 เมื่อมีการเปลี่ยนชื่อจาก National Bank America Inc. มาเป็น Visa หลังจากที่ได้พัฒนาระบบอัตโนมัติสำหรับการอนุมัติ และชำระเงินข้ามประเทศ ซึ่งช่วยลดต้นทุนการทำธุรกรรมได้อย่างมีนัยสำคัญ ปัจจุบัน Visa ดำเนินธุรกิจภายใต้โมเดล Four Party Clearing Model ที่เชื่อมโยงธนาคาร ผู้ค้า ผู้บริโภค และสถาบันการชำระเงิน ธุรกิจของ Visa เป็นเหมือนทางด่วนการเชื่อมต่อการจ่ายเงินในระบบดิจิทัลทั่วโลก Visa มีเครือข่ายที่ใหญ่มาก มีธนาคารที่เป็นบริษัทคู่ค้า 15,000 แห่ง และมีทั้งร้านค้าออฟไลน์และออนไลน์ มากกว่า 150 ล้าน บริษัทไม่มีความเสี่ยงทางการเงิน เนื่องจากเป็นเพียงตัวกลางในการเคลื่อนย้ายข้อมูล เกี่ยวกับการชำระเงินเท่านั้น บริษัทมีค่าใช้จ่ายคงที่สูง แต่มีค่าใช้จ่ายผันแปรต่ำ ซึ่งส่งผลให้เกิด operating leverage สูง มีอัตรากำไรสุทธิหรือ profit margin สูงถึง 54.72%จากรายได้ทั้งหมด เมื่อมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น เงินเกือบทั้งหมดจึงลงมาที่กำไร นั่นคือสาเหตุที่ทำให้บริษัทมีอัตราการเติบโตของกำไรสูงเกือบ 20%ต่อปี ในขณะที่รายได้โตใกล้ 10%ต่อปี การชำระเงินบนแพลตฟอร์ม Visa เติบโตเฉลี่ย 27.4%ต่อปี หรือ CAGR ตั้งแต่ปีคศ 1971 จนถึงปี 2023 ด้วยมูลค่าธุรกรรมถึง 528,000 ล้านครั้ง รายได้ประจำปีของ Visa อยู่ที่ 35,000 ล้าน โดยมีผลกำไรสุทธิ 55%หรือเท่ากับ 19,000 ล้าน ซึ่งเกิดจากการเติบโตจากทั้งส่วนของผู้บริโภค Consumer Payment ธุรกิจการเงินแบบใหม่ New Flowing และบริการมูลค่าเพิ่ม Value Added Services จุดเด่นของ Visa Inc. Visa ยังคงเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการชำระเงินดิจิทัล โดยการเติบโตในไตรมาสนี้ ได้แรงหนุนจากการเพิ่มขึ้นของการทำธุรกรรมทั้งในประเทศและข้ามพรมแดน การทำธุรกรรมระหว่างประเทศ หรือ cross border แสดงถึงศักยภาพการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกกลับมาเปิดตัวอีกครั้ง บริการมูลค่าเพิ่ม Value Added Services ช่วยเพิ่มรายได้ในกลุ่ม Other Revenue ที่เติบโตถึง 30% VisaNet มีความสามารถในการประมวลผลธุรกรรมได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย พร้อมรองรับการใช้งานที่เพิ่มขึ้น Visa ยังคงมุ่งมั่นขยายตลาดในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา เพื่อตอบสนองความต้องการชำระเงินดิจิทัลที่เพิ่มขึ้น Visa มีจุดแข็งหลักจากการเป็นเครือข่ายเปิด หรือ Open Loop Network ที่เชื่อมโยงผู้ออกบัตรและผู้รับบัตรผ่านระบบหลายฝ่าย แทนที่จะเป็นเครือข่ายปิดเหมือนคู่แข่งบางราย จึงสามารถขยายธุรกิจได้กว้างขวางมากกว่า Network Effect และ Brand Power บริษัทได้ประโยชน์จาก Network Effect ที่ยิ่งมีผู้ใช้มาก ยิ่งดึงดูดผู้ค้าให้เข้าร่วม และยิ่งมีผู้ค้ามาก ยิ่งดึงดูดผู้ใช้ใหม่ประกอบกับแบรนด์ที่แข็งแกร่งทำให้มี switching cost สูงสำหรับลูกค้า การลงทุนด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย บริษัทใช้ข้อมูลธุรกรรมขนาดใหญ่ และอัลกอริทึม AI ขั้นสูง อย่าง Neural Networks และ Bayesian Models เพื่อสร้างระบบป้องกันการฉ้อโกงที่มีประสิทธิภาพ การขยายสู่ Stablecoin และ Blockchain Visa เป็นเครือข่ายการชำระเงินรายแรกที่ใช้ Stablecoin USDC ในการชำระเงินจริง ผ่าน Ethereum และ Solana Blockchain ช่วยลดต้นทุนในการชำระเงินข้ามประเทศ
Growth Insights ของ Visa Visa มีการเติบโตของรายได้ 10.02%ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา สิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2024 สัดส่วนรายได้ 25.49%มาจากธุรกรรมระหว่างประเทศ ซึ่งสะท้อนถึงความแข็งแกร่งในตลาดการเงินทั่วโลก รายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ของปีงบประมาณ 2025 ที่แข็งแกร่ง เกินความคาดหมายของนักวิเคราะห์ ด้วยกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ที่ 2.98 ดอลลาร์ เมื่อเทียบกับที่คาดการเอาไว้ที่ 2.84 ดอลลาร์ รายรับของบริษัทแตะ 10.2 พันล้านดอลลาร์ เกินกว่าที่คาดการเอาไว้ที่ 9.84 พันล้านดอลลาร์ แม้ว่าราคาหุ้นจะลดลงเล็กน้อยในช่วงเวลาการซื้อขายปกติ แต่วีซ่าก็เห็นการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในการซื้อขายหลังเวลาทำการ สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนในผลการดำเนินงานของบริษัท EPS ไตรมาส 3 ของ Visa ที่ 2.98 ดอลลาร์ สูงกว่าการคาดการณ์ 4.9%รายรับเพิ่มขึ้น 14%เมื่อเทียบกับปีก่อน แตะที่ 10.2 พันล้าน ดอลลาร์ ปริมาณการชำระเงินทั่วโลกเติบโต 8%ในสกุลเงินคงที่ Visa เปิดตัวผลิตภัณฑ์นวัตกรรม เช่น Visa Intelligent Commerce ผลการดำเนินงานของบริษัท Visa แสดงการเติบโตที่แข็งแกร่งในทุกส่วนธุรกิจในไตรมาส 3 ปี 2025 ด้วยรายรับที่เพิ่มขึ้น 14%เมื่อเทียบกับปีก่อน และ EPS เพิ่มขึ้น 23%ผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งของบริษัท ขับเคลื่อนด้วยการเติบโตของปริมาณการชำระเงินทั่วโลกที่ 8%โดยมีตลาดสหรัฐ และตลาดต่างประเทศมีส่วนสำคัญ การมุ่งเน้นเชิงยุทธศาสตร์ของวีซ่าในด้านนวัตกรรม และการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลยังคงให้ผลตอบแทนที่ดีทำให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีเมื่อเทียบกับคู่แข่งในพื้นที่การชำระเงินดิจิทัล มุมมองและแนวทางของวีซ่ายังคงแนวทางทั้งปี โดยคาดว่าการเติบโตรายได้เน็ตสุทธิปรับช่วงในไตรมาสที่ 4 จะอยู่ในระดับสูงเป็นเลขตัวหังถึงต่ำเป็นเลขตัวเดียว บริษัทคาดการณ์ผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งในปีงบประมาณ 2026 ขับเคลื่อนด้วยการลงทุนอย่างต่อเนื่องใน AI Stablecoin และเทคโนโลยีการชำระเงินดิจิทัล การเปรียบเทียบกับคู่แข่ง เทียบกับ Mastercard Visa และ Mastercard ต่างก็ใช้โมเดล Business แบบ Open Loop Network ที่เชื่อมต่อระหว่างธนาคาร ผู้ออกบัตร ร้านค้า และผู้ถือบัตร card ผ่านระบบเครือข่ายกลาง แต่ Visa มีส่วนแบ่งตลาดที่ใหญ่กว่าในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดหลักที่สร้างรายได้สำคัญ ขณะที่ Mastercard แข็งแกร่งและเติบโตเร็วกว่าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยเฉพาะในประเทศที่กำลังพัฒนา สิ่งที่แตกต่างกันคือ กลยุทธ์การเติบโตของทั้งสองบริษัท Visa เน้นการเพิ่มจำนวนธุรกรรม หรือ transaction centric คือยิ่งมีธุรกรรมมากเท่าไหร่ รายได้ก็จะโตตามจำนวนครั้งที่เกิดขึ้น ส่วน Mastercard จะเน้นที่การเพิ่มมูลค่าการใช้จ่าย หรือ Spend centric โดยพยายามกระตุ้นให้ลูกค้าใช้จ่ายด้วยบัตรในจำนวนเงินที่สูงขึ้นในแต่ละครั้ง ซึ่งสะท้อนจากรายได้ที่สัมพันธ์กับยอดใช้จ่ายรวม ความท้าทายและความเสี่ยง Visa เผชิญความท้าทายจากการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น จากระบบการชำระเงินแบบใหม่ เช่น Digital Wallets และ Central Bank Digital Currency หรือ CBDC ที่อาจลดการพึ่งพาเครือข่ายดั้งเดิม นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ โดยเฉพาะการควบคุมค่าธรรมเนียม Interchange ในหลายประเทศที่อาจลดรายได้ ความเสี่ยงด้าน Cyber Security ก็เป็นปัจจัยสำคัญ เนื่องจาก Visa ต้องรายงานเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยไซเบอร์ ภายในกรอบเวลาที่กำหนดอย่างเคร่งครัด หากล้มเหลว อาจต้องเผชิญกับค่าพัน ฟ้องร้อง และความเสียหายต่อแบรนด์ได้ ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภค การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบ การเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในกฎระเบียบทางการเงิน ที่ส่งผลต่อการดำเนินงาน แรงกดดันจากการแข่งขัน การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่การชำระเงินดิจิทัล ความผันผวนของสกุลเงิน ผลกระทบต่อรายได้และกำไรระหว่างประเทศ การหยุดชะงักทางเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในเทคโนโลยีการชำระเงิน อนาคตและโอกาส วีซ่ามีโอกาสเติบโตจากเทรนด์การเปลี่ยนผ่านสู่การชำระเงินไร้เงินสด ที่ยังมีพื้นที่เติบโตมาก โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาที่ยังมีการใช้เงินสดสูง การลงทุนใน Stablecoin และ Blockchain เทคโนโลยี จะช่วยให้ Visa สามารถรองรับ CBDC และระบบการชำระเงินดิจิทัลรูปแบบใหม่ในอนาคต การขยายธุรกิจ Value Added Service ผ่านการซื้อกิจการ เช่น Feature Space และ Pismo จะช่วยให้รายได้จากบริการที่มีอัตรากำไรสูง และลดการพึ่งพาวิสาเดิม การพัฒนา AI และ Machine Learning เพื่อป้องกันการฉ้อโกง ก็จะยิ่งเสริมความได้เปรียบในการแข่งขัน บริษัทกำลังพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ในด้าน Tokenization การแตะเพื่อชำระ และการยืนยันตัวตนแบบไบโอเมตริก นอกจากนี้ Visa ยังร่วมมือกับบริษัทฟินเทค ธนาคาร สตาร์ทอัพ และหน่วยงานภาครัฐต่างๆ โดยมุ่งเน้นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการชำระเงินแบบดิจิทัล Visa กำลังลงทุนในโซลูชันบล็อกเชนและ Interface API สำหรับนักพัฒนา และกำลังขยายโครงสร้างในระบบการชำระเงินแบบ P2P และ B2B โดยสรุปนะครับ ถ้าอยากซื้อหุ้น Visa Inc. ก็ยังคงน่าสนใจ เพราะ Visa เป็นผู้นำระดับโลกในด้านเทคโนโลยีการชำระเงิน ที่นำเสนอ Transaction ที่รวดเร็ว ปลอดภัย และน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจไร้เงินสดในปัจจุบัน Visa ติดอันดับ 10 แบรนด์ชั้นนำของโลกตามมูลค่าตลาดอย่างต่อเนื่อง ปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์เกิน 5 ล้านหุ้นต่อวัน บริษัทที่แข็งแกร่งในตลาดโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินดิจิทัล ด้วยการเติบโตของธุรกรรมทางการเงินทั่วโลก และความสามารถในการสร้างผลกำไรที่แข็งแกร่ง นักลงทุนที่มองหาบริษัทในกลุ่มฟินเทคที่มั่นคง และมีโอกาสเติบโตระยะยาว Visa คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ ครับ สุดท้ายนี้เรื่องของการติดตามข่าวสารหรือศึกษาเพิ่มเติมก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักลงทุน ฝากกดไลค์กดตามกันหน่อยนะครับ